สำนักงานที่ดินจังหวัดราชบุรีให้บริการประชาชนปีละมากกว่า 40,000 ราย ด้วยมาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก GECC ทำให้ประชาชนผู้ใช้บริการได้รับบริการที่ดี สะดวก และมีคุณภาพ สำนักงานที่ดินจังหวัดราชบุรี พัฒนาห้องน้ำสำหรับประชาชนให้สวย น่าใช้บริการ มีมาตรฐานที่สะดวก สะอาด เพียงพอและปลอดภัย ห้องน้ำสำหรับประชาชนของสำนักงานที่ดินจังหวัดราชบุรี เป็นอาคารชั้นเดียวตั้งอยู่ด้านข้างของสำนักงานที่ดิน ไม่ลับสายตา มีการออกแบบที่เน้นความสะดวกในการใช้งาน ห้องน้ำแยกชาย หญิง ห้องน้ำชายมี 3 ห้อง โถปัสสาวะ 2 โถ ห้องน้ำหญิงมี 3 ห้อง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการผู้สูงวัย สตรีมีครรภ์ มีทางลาดและราวจับกันล้ม ติดตั้งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หากมีปัญหาเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือได้ทันที ภายในห้องน้ำมีอ่างล้างมือ สบู่ล้างมือที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก๊อกน้ำ กระจกเงาใสสะอาด เครื่องเป่ามืออัตโนมัติ กระดาษชำระที่ย่อยสลายง่ายตามธรรมชาติ สายฉีดชำระ ถังน้ำพร้อมขัน ถังขยะเพียงพอมีฝาปิด มีการระบายอากาศที่ดี แสงสว่างเพียงพอ มองเห็นได้ทั่วบริเวณ ทำให้ห้องน้ำสะอาดและแห้งไม่มีกลิ่นเหม็น สำนักงานที่ดินจังหวัดราชบุรี มีพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำพร้อมตารางการทำความสะอาด มีการทำความสะอาดบริเวณพื้นและเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆ กลอนประตูด้วยน้ำยาทำความสะอาดที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ฉีดพ่นแอลกอฮอล์หลังทำความสะอาดทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูลและถังกักเก็บไม่รั่วแตกหรือชำรุด โดยมีการใช้สาร EM ในการช่วยย่อยสลาย เพิ่มพื้นที่สีเขียวและมุมพักผ่อน มีเจ้าหน้าที่ควบคุมและตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนั้นมี QR Code เพื่อให้ผู้ใช้บริการแสดงความคิดเห็น มีป้ายประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องที่ดิน ร่มให้ยืม ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อการประหยัดพลังงานอีกด้วย สำนักงานที่ดินจังหวัดราชบุรี มุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาการดำเนินงานในทุกๆด้านอย่างดีที่สุด ด้วยหัวใจที่พร้อมบริการ